กูเก็บว่าน่าจะแบบเยอะอะ ให้ดูแฟนก่อนนะคะ เลิศบ้าไม่ได้ตัดต่อนะแม่ เอาอะไรมาตัดต่อนะลูกเนาะใครว่าจริงขอให้สอบติดจริงๆค่ะจริงไหมจ๊ะจริงเลิศค่ะเด็กๆใครได้ที่เรียน TGAT แล้วยกมือ ใครได้แบบที่เรียนรอบแรกรอบ port อะไรเรียบร้อยแล้วยกมือหน่อยอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะขนาดมีที่เรียนแล้วยังมานั่งเรียนวันนี้มาด้วยใจแน่ๆใช่ไม่ใช่ใช่น่ารักมากเด็กๆคะคือแน่นอนเนาะ TGAT เรารู้แล้วลูกสุดหล่อด้านหน้าว่าน่ารักมากเลยเห็นไหมผู้ชายมานั่งด้านหน้าต้องมีรางวัลให้ นะคะเห็นไหมปกติผู้ชายชอบนั่งหลังอ่ะ นี่เห็นไหมสมตุ๋ยสมศักดิ์แก๊งโอริโอเห็นไหมลูกแก๊งโอริโอ นะลูกนะอย่าไปซ้อมคนอื่นเขานะลูกโอริโอน้องซานนะคะ อะไรลูกดีมากตั้งใจเรียนหนูเป็นเด็กสายอะไรลูกขอเดาหน้าแบบนี้ไม่ใช่วิทย์คณิตหรอก อันเนี้ยศิลป์คำนวณ ศิลป์คนเดียวคนเดียวคนนี้ นี่คือศิลป์สังคม ไม่มีหรอ ภาษาญี่ปุ่น มา Hi はじめまして私はเกคันโมจังเดสเห็นไหมลูกเป็นญาติกับมิยาบิอาสุจิคารุอึเห็นไหมลูกอ่ะตั้งใจเรียนเอาหนึ่งอันแล้วแบ่งกิน สุดหล่อลูกวันเดียวพอลูกนะเดี๋ยวให้ผู้หญิงด้วยไปกินลูก สวัสดีนมัสการพระคุณเจ้าจ้าเอาไปจ้าอ้าวจริงด้วยอีนี่เอาย่ามาทำไม มีอยู่แล้วเท่ปะฉันจับได้ไหม ไม่ได้เนาะเฮ้ยอย่างเท่อะแม่ดูดิใส่สบงแล้วทรงพลังอีเจ ทรงพัดเดรสอย่างเงี้ยนะ อินิตโลกนะคะอ่ะดังนั้นเด็กๆตั้งใจเรียนดูเด็กๆดูน่ารักมากๆใครยกมืออะไรขอให้ได้นะใครอยากเป็นอะไรอยู่คนสวัสดีลูกนะซื้อฟ้าเยี่ยวม่วงนะลูกนะอ่ะไปลูกนะอ่ะใครเด็กๆได้ติวของสปทไหม กล่องความรู้สู่ความสุขที่ตอนโรงเรียนได้ติว ใครได้ติวยกมือ คนสวยเอาไปลูก นะคะเอา นี่คือว่านี่หน้าเป็นนี่เลยนะ เขาคือลูกแม่โดม คนนี้หน้าสีเขียวเลยลูกเกษตรเอาไปลูก นะคะอยากเข้าเกษตรใช่ไหมลูกนี่ไงดูสิลูกคลอโรฟิลเข้าเห็นไหมลูกใครอยากเข้าที่ไหนยกมือใครอยากเป็นอะไรยกมือใครอยากเป็นหมอยกมือ มีไหมหมอคุณหมอสวัสดีจ้ารักษาเพื่อนด้วยนะลูกข้างๆคืออาจารย์ใหญ่นะลูกนะอ่ะใครอยากเป็นใครอยากเป็นเมียหมอยกมือ เมียหมอปลามึงนะ อะไรนะเมียหมอปลามึงอะนะคะเรียบร้อยแล้วใครอยากเป็นสัตวแพทย์ยกมือมีไหมนี่สัตวแพทย์น่ารักมากใครอยากเป็นเภสัชยกมือมีไหมโอ้ นี่ขายยาจะเลยลูกค้าเสพเอเย่นเห็นไหมลูกต่อไปค่ะใครอยากเป็นคุณครู ยกมือ หวานเจี๊ยบด้านหลังเลิศวันนี้กูแกจะแบบไอ้นี่นะไม่ค่อยสบาย ไม่ค่อยสบายอะไรอะไร ขอชิ้นหนึ่งได้เลยลูกไม่เคยขอบคุณครูบาอาจารย์เลยมึงอะขอบคุณมากดังนั้นที่ราคาใครอยากเป็นอะไรอีกยกมือใครอยากเข้าที่ไหนยกนะใครยกขอให้ได้สาธุ99อามีน99ด้วยเอา นะใครอยากเข้าขอเสียงนะนิสิตเกษตรหน่อยจ้า นะนิสิตมสว อ่ะนะคะนักศึกษาธรรมศาสตร์ เก่งมากนิสิตจุฬา โอ้น่ารักอ่ะแฟนอยู่ลาดกระบัง นะคะโอเคอ่ะนะคะ อะไรอีกอ่ะใครเข้ามหิดลยกมือ โอเคใครอยากเข้ามาชอ น่ารักมากทุกคนมีเป้าหมายที่ชัดเจนเด็กๆเราผ่านการสอบมาแล้ว TGAT ทำทันไหมลูก บางคนอาจจะทำทันเนาะอังกฤษกูเขียนว่าง่ายมันแตะช่วงชั้นม.ต้นแต่ A level ยาก นะเด็กๆเพราะว่าข้อสอบมีกี่ข้อลูกๆทราบไหมคะ8อะไรลูกขึ้น80ข้อเก่งมากนะเวลา90นาทีค่ะนะคะแนนเต็ม100คะแนนเท่ากับว่าข้อหนึ่งอะเฉลี่ย1นาทีกว่าๆเด็กๆแล้วเด็กๆรู้ไหมว่า A level ย่อมาจากอะไร TGAT อะเน้นการสื่อสารกูเกี่ยวว่าง่ายแกว่าง่ายไหมการแล้วแบบ กาช่ำๆแต่ A level ใครบอกได้ A ย่อมาจากอะไรใครตอบได้ O 100ตอนนี้ลิ้นขาดแล้วนะคะลูกคะอะไร A ย่อมาจากอะไรแอปอะไร แอปอะไร แอปพลิเคชันยังไม่ใช่ลูกแอปอะไร1แอปอะไรลูก advanced ยังไม่ใช่ advanced 1 applied 2แอป air 3แอปอุกะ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 เด็กๆว่าแอปอะไรจ๊ะ แอปแอร์นะคะ apply ค่ะเด็กๆชื่อก็บอกแล้วว่า apply แสดงว่ามีการประยุกต์ใช้ข้อสอบยากจริงเจ๊ ใน3ปีที่ผ่านมานะคะ2ปีสิเพราะว่ามันเริ่มหนูเป็นเด็กปีที่3คนทำข้อสอบไม่ทันเยอะมากมีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะอยากได้หมอมากนางทำไม่ทันเลยต้องไปเข้าวิศวะจุฬาก่อนแล้วซิ่วเพราะทำข้อสอบไม่ทันประมาณแบบ40ข้อ ข้อสอบ part แรกมีทั้งหมด 3 part part แรกเป็น listening and speaking คือข้อสอบอะไรลูก conversation มี 20 ข้อ 25 คะแนน ต่อไปจะเป็น part ในเรื่องของอะไรก็ลูกค่ะ reading แกรู้ไหม reading กี่ข้อ ใครบอกได้ 40 ข้อ 50 คะแนน สัดส่วนของการอ่านจะเยอะมาก และต่อไปสุดท้ายเป็น writing การอ่าน จะเป็นเรื่องของ grammar อะไรลูก grammar แล้วก็ struct อะไรคะ structure ในเรื่องของ cloze test ลูกจำได้ไหม cloze test อะที่มันมีว่างๆ แล้วก็ตอบ choice ซึ่งว่าทั้ง grammar แล้วก็ vocab และอีกอันหนึ่งเป็น part ที่ไม่เหมือน TGAT เลย ก็คือเรียกว่า paragraph organization เป็นการเรียงประโยคใหม่นะคะ 5 ข้อ ดังนั้นเด็กๆสู้นะลูก เด็กๆภาษาอังกฤษหนูว่าสำคัญไหมสำคัญอ่ะทุกคนมองหน้าครูเก๋ลูกนะคะ ไม่ต้องมองหน้ากันนะคะ เออ หนูหันไปสิลูก เพื่อนข้างๆ ลูกคือใคร นี่คือปีสุดท้ายที่ลูกจะได้อยู่ในรั้วแห่งนี้ สีประจำโรงเรียนน่าจะเป็นฟ้าเหลืองไหมอ่ะ ชื่อเสียวเลยลูกฟ้าเหลืองเห็นไหมลูก ดังนั้นหนูหันไปหาเพื่อน ใครอยู่ที่นี่มา 6 ปี ยกมือ โรงเรียนชั้นนำเห็นไหมต้องอยู่ที่นี่เป็นลูกหม้อที่นี่ เพราะเป็นโรงเรียนแห่งคุณภาพ หนูหันหาไปลูกนั่นคือใคร หันไปหาหน้ามันไว้น่ะ เพื่อนสนิทอ่ะหันไป มีเพื่อนไหมลูกหันไปลูก นั่นคือเพื่อนเจ้าสาวเจ้าบ่าวลูกในอนาคต ใช่ลูกหน้าผีๆคนนั้นนะลูก คนที่ไม่เคยคืนตังเราเห็นไหมลูก ดังนั้นเด็กๆตั้งใจ ภาษาคือภาษีที่ติดตัวเราไป จริงๆนะ เด็กๆใครทำอาชีพอะไร ใครได้ภาษาอังกฤษหนูจะเป็น number one ในอาชีพนั้น ภาษาคือภาษีที่ติดตัวเราไป วันนี้มีโอกาสแล้วค่ะเด็กๆไม่ใช่ทุกโรงเรียนที่ได้ติว ฉันเป็นเด็กคนหนึ่งที่ทำไมไหมยากจนมากไม่มีโอกาสได้ติว ไปฝึกภาษาอังกฤษโดยไปวัดพระแก้วเว้ยจริงๆ ตอนม.3อะอยู่โรงเรียนหญิงล้วนกรุงเทพนั่นแหละ ไปนั่งรถเมล์ไปแล้วก็แม่มารับ มีฝรั่งคนหนึ่งคำว่าเอียดถามผู้เก๋ว่าอะไรลูก how much เป็นแกแกตกใจไหมครูเก๋ตอบไปว่าอะไรคะ sorry I don't sell I'm for free ว้า hello welcome อย่างนี้เลยลูก ภาษาอย่ากลัว ใครได้คือจึง วันนี้โอกาสมีแล้ว โอกาสก็เหมือนไอติม ถ้าไม่ชิมก็ละลายอ๋อเด็กๆช่วยแกล้งหัวเราะหน่อยลูก ใครหัวเราะขอมีแฟนหน้าตาดีค่ะ ดีมากนะคะ ดีมาก ดังนั้นนะคะ แก๊งโอริโอ อนุญาตฝากนี่หน่อยลูกฝากของก็ดีครูเก๋เอามาเดินแจกเพื่อนๆด้วย ใครที่ตอบได้ ดังนั้นพร้อมนะที่เด็ก เดี๋ยวเรามาเริ่มกันนะคะ โอ้ยอันดับแรกหนูลืมสวัสดีคุณครูเลยค่ะกราบสวัสดีคุณครูทุกๆท่านนะคะ และก็อันนี้ไม่ใช่นักเรียนนะคะที่นั่งอยู่นี่คือใครคะที่นั่งอยู่ตัวฟ้าตัวเหลืองเนี่ย นี่คือ นิสิตนักศึกษาปี 68 ค่ะขอเสียงปรบมือให้ตัวเองดังๆจ้า ป่ะเริ่มเลยวันนี้มีข้อสอบจริงปี 67 68 เอ้ยไม่ใช่68จริงๆ66 67เอ้ยนี่ดิโดนจับนะคะ นะคะ67แกมาดูนี่เร็ว มาดู ดูนะคะ นี่ให้ดูข้อสอบจริงก่อนแกอย่าบอกใครนะวันนี้ฝึกต้องฝึกข้อสอบจริงรู้เขารู้เราจะออกรบต้องรู้ข้าศึกเป็นยังไงค่ะ เริ่มเลยเธออย่าบอกใครนะ นี่นะ อ่ะเอาปี66ก่อนว่าข้อสอบเยอะขนาดไหน ที่รักดูลูก แม่แม่ แม่ แม่ เอาซินี่นะ อย่าบอกใครนะแต่โรงเรียน live YouTube ไม่เป็นไร นะคะ ดูดีลูกข้อสอบเนี่ยมี80ข้อเยอะนุ้ย TGAT อะ60เองที่รักแต่เนี้ย80จุกๆแตกหนึ่งแบบ skibidi oh yes oh yes เนี่ย ลูกดูลูก หนูต้องเร้าใจทุกวันนะลูกนะแกตั้งใจเรียนการเรียนเป็นสิ่งสำคัญมากลูกจำครูเก๋นะ ไม่ใช่ผู้หญิงที่เราจะสวยจะยั่งยืนผู้ชายไม่ใช่ความหล่อนะลูกแต่สิ่งที่จะติดตัวลูกไปคืออะไรไหมการศึกษา ครูเก๋เป็นเด็กคนหนึ่งที่ยากจนมากตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ร่ำรวยก็ยากจนอยู่แหละแต่มาชีวิตมันดีขึ้นจริงๆการศึกษามีหนูจะอนาคตดี พ่วงไปถึงคุณพ่อคุณแม่สบายป้าข้างบ้านจะภูมิใจในตัวลูกเข้าใจไหมลูกหนูต้องตั้งใจเรียนเรียนไม่เก่งไม่เป็นไรเรียนในสิ่งที่เราชอบเลือกคณะที่เราชอบและเราจะไปได้ดีนะคะข้อสอบอย่างนี้ลูกมันจะยาว นี่นะ reading 8 เรื่อง 1 เรื่อง 2 เรื่อง 3 เรื่อง 4 เรื่อง 5 เรื่อง 6 เรื่อง 7 เรื่อง 8 เรื่องเยอะมาก TGAT เน้นเบาๆเน้นสำนวนแต่นี่เน้นอ่านและ grammar และตัวนี้ลูกจะมี cloze test แบบเนี้ย3 เรื่องซึ่ง TGAT ก็มี ยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวก็คือเหมือนว่าหนูสอบ TGAT ไปแล้วเนาะได้ตัวนี้ด้วยนะคะถ้าเด็กเรียนในของกระทรวงเด็กๆก็น่าจะเจอครูเก๋แล้วเอาข้อสอบนี้ไม่ทำและ part ที่แปลกจาก TGAT คือ paragraph organization เป็นการสลับเรื่องอะลูกเหมือนเรียงประโยคใหม่ให้ถูกเดี๋ยวเก๋จะบอกเทคนิคทั้งหมดวันนี้ตั้งใจนะเด็กๆนะครูเก๋ดูแววตาครูเก๋ก็รู้แล้วว่าเด็กๆมีความตั้งใจมากๆและในชีตนี้ นะคะเป็นคะแนนด้วย เมื่อกี้คุณครูเขาก็ซิบบอก 20 คะแนนนะคะ ส่งครูประจำวิชาภาษาอังกฤษ ครูภาษาอังกฤษคุณครูท่านไหนบ้างคะเด็กๆคุณครูท่านไหนบ้างคะลูก ตะโกนชื่อคุณครูมาเร็ว อะไรนะคะ ครูพิมพ์ ครูทิศครูอีฟครูอีฟนะครับ แจ้งครูเกศแล้วเป็นคะแนน 20 นะเด็กๆนะคะ จดให้เรียบร้อย ไปนะคะ เริ่มเลย ไม่ได้แม่ต้องให้ดูอีกคนหนึ่งแม่น่ากลัวมาก แฟนเมื่อกี้ AA หรือครูไพบูลย์บอกก่อนลูก AA หรือครูไพบูลย์แฟนครูเก๋คือใครลูก AA วงบัสหรือครูไพบูลย์ถ้าบอกว่า AA สอบติดค่ะ A level 100 อย่างน้อยต้อง 99 เออ A ไพบูลย์ดีมากลูก เออ ไปไปเด็กๆครูเก๋ไม่สบายนะกินยาอยู่เป็นหวัดนะคะเสียงมันก็จะลงคอนิดนึงนะลูก บางคนบอกเฮ้ยไอ้แก๊งเลยโอบอกเฮ้ยลาอูนผู้หญิงนะลูกผู้หญิงนะลูกนะอ่ะมาดูกันค่ะ เริ่มเลยเด็กๆใครถ่าย story ฝากกระแทกครูเก๋ด้วยนะอ่ะเรามาเริ่มกัน ข้อสอบจริงทั้งหมดค่ะไปเปิดชีตมาลูก หางหมานะลูกหางหมานะลูกเนี่ย situation in the teacher office แปลอะไรเอ่ยช่วยกันแปลด้วยนะ เด็กๆไม่ต้องกลัวนะว่าเราจะออกเสียงถูกหรือเสียงผิดหรือว่าตอบผิดฉันเป็นเด็กคนนึงที่ตอบผิดตลอดพอเราเรียนอะแต่มันมีข้อดีมากๆมันทำให้ลูกอะจำได้นะคะเออไม่ต้องอายเลยตอบอะดีมีคะแนนมีของรางวัลให้นะในสถานการณ์ค่ะ ในเลยลูก ห้องพักครูของโรงเรียนข้อสอบจริงปี 66 ค่ะนะคะ Miss Rose ครูโรสแน่เลยครูโรสหรือครูกุอะไรลูกครูกุอะไรอ่ะแปลเป็นไทยคือครูกุอะไรลูก กุหลาบ นางบอกว่าลาครูเขาบอกว่าอ่า hi Emily come on นะ close the door and have a seat มาเลยคะสวัสดีลูกเอมิเร่ come on นะเข้ามาข้างในสิลูก close the door ไปเลยคะอ่ะปิด door ด้วยลูกปิดประตูเอ้ยปิดประตูด้วยนะคะอ่ะปิดประตูน่ากลัวมาก and have a seat นั่งลงจ้ะแกการที่ครูเขาเรียกมาพบอย่างเงี้ยแสดงว่ามันปกติหรือไม่ปกติ ปกติหรือไม่ปกติ ไม่ปกติแล้วแหละ แกเคยโดนเรียกไหมในห้องพักครูเคยไหมอันนี้แพรวาฮะทำไมเธอใส่กระโปรงแบบนี้ลูก ครูบอกแล้วใช่ไหมกระโปรงเลยเข่า เธอใส่กระโปรงเหนือราวนมขึ้นมาได้ไงจ๊ะแพรวาแล้วนั้นเนี่ยโดนเรียกพบแล้วค่ะ ต้องมีเรื่องแปลกๆ I want to talk to you about all your homework recently. ครูอยากจะคุยกับลูกเหลือเกิน เกี่ยวกับการบ้านที่ผ่านมาไม่นาน เจอช่องว่างอ่านต่อนิดนึงนะคะ เด็กๆว่าเอมิลี่เป็นคนยังไง เราต้องดูการตอบ เรารู้เลยว่าเด็กคนนี้เป็นคนยังไงใช่ไหมลูก Sure any problem อะไรคะ แน่นอนค่ะ มีปัญหาอะไรล่ะคะ อีนี่มันห้อยหลวงปู่มั่นมาเรียน คนนี้มั่น ดูต่อ Miss Rose บอก Perhaps I see that you made quite a lot improvement since the beginning of the year. แน่นะ ครูเห็นนะลูกเนี่ย ฮะ ว่าลูกมี quite ค่อนข้างจะ improvement เป็นความหมายบวกหรือลบคะเด็กๆบวก แปลว่าอะไร improve อะแปลว่าอะไร การพัฒนาอ่ะจดลงไปด้วยสิลูก จดลงไปด้วยลูก หน้าไหนเหรอ หน้าไหนเหรอ หน้าไหนลูกคนเก่ง หน้าที่ไหนลูกคนเก่งอะใครตอบได้เร็วมีรางวัลให้เร็ว หนูลูก กกลิ้นจะแตกแล้วลูก หน้าที่ไหนลูก ที่ไหนคะ ไม่มี สมหญิง ผมสั้น บักคำมาลูโกะ มาเอามาให้เกียรติดูหน่อย ดูชีตหน่อยลูก มาลูก โอเค เอาคุณเก๋เปิดสไลด์ผิดเฉยๆจ้ะ Thank you ค่ะ ขอโทษลูก แม่แกล้งๆวัดว่าหนูตั้งใจฟังอยู่หรือเปล่า หนูเลิศมากนะฮะดังนั้นคุณเก๋เปิดสไลด์ผิดค่ะ นี่ตลกคนละสไลด์จ้ะแม่แกล้งๆนะคะแกล้งๆเปิดผิดนี่ไงแฟนครบตั้งแต่เป็น embryo และไซโกตแล้วนะ ไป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 เริ่มไปค่ะ อันนี้ง่ายๆ ให้ทำ5ข้อและเป็น conver ยาว แล้วก็ reading Do you <laughs> แต่งงานแล้วนะคะเนี่ยไม่ใช่แฟนชื่อนายอันกาลสินนะลูก Do you usually talk on the phone ปกติแกคุยโทรศัพท์บ่อยไหมคะ ข้อนี้ง่าย 1 2 3 4 ตอบข้อ ข้ออะไรลูก พอเราทำข้อ 3 กับ 4 นิสิตนักศึกษาปี 68 ตอบข้อ ไปเร็ว เร็ว ใครว่า 3 ยกมือ ใครไม่ยกขอให้คนที่คุยด้วยเป็นได้แค่เพื่อน ฟัง ใครจะดูมือว่าเด็กๆเข้าใจขนาดไหน ใครว่า 3 แม่ยกมือ โอเค 20% ใครว่า 4 ยกมือ โอเคคำตอบที่ออก ใครตอบข้อนี้ ก้าวขาไปที่เกษตร แฟนอยู่จุฬาใครตอบผิดแฟนอยู่กศน การศึกษาของกอซิล่าน้อย 3 กับ 4คำตอบที่ออกคือ ข้อที่ 4สมอะไรละแม่ ข้อ 3 จ้าเอาลัด get ไหมเรามาดูความหมายค่ะคนเก่ง คุณครูขาเด็กน่ารักมากค่ะ เด็กดูแบบเป็นเด็กอารมณ์ดี เหมือนเคี้ยวใบท่อมมาเรียนค่ะครูขาเด็กเด็กน่ารักดูแบบแบบน่ารักดี แกดูนะ do ถาม do ตอบ yes หรือ no ถูกไหมคะลูก คุณปกติแล้วคุยโทรศัพท์ไปไหมคะอ๋อ no I prefer texting คำว่า prefer แปลว่าชอบมากกว่าคำนี้เจอทุกปี prefer แปลว่าชอบมากกว่าเออชอบ text แปลว่าอะไรคะ ชอบพิมพ์มากกว่าโทรนะคะเนี่ยแต่เด็กๆดูอันนี้ลูกคนเก่งจดคำนี้นะ hardly แปลว่าอะไรลูกปกติ hard แปลว่าหนักถูกไหมแข็ง แต่นี่เป็นอะไรคะ อุ้ยอย่างแข็งเลยค่ะ no hardly แปลว่าอะไร เช่นแฟนกูเก๋ชื่ออะไรบอกครูเก๋หน่อยนะหนึ่งในอันกาลสินสองหมอปลาสามแจ็คสันหวัง เลือกสิลูก ถ้าบอกว่าแจ็คสันหวังขอให้คะแนนได้ 80 up ใครคะ แจ็คสันหวัง แจ็คสันหวังว่าครูเก๋บอก Oh Jackson I hardly love you we broke up ครูเก๋บอกอะไรคะ ฉันแทบจะไม่รักคุณเลยนะคะ เราเลิกกันเถอะค่ะ แจ็คสันหวัง และฉันก็ไปคบกับใครคะไฮโซปิงเห็นไหมลูก นอนแผ่รองแอร์ดังนั้นเนี่ย hardly แปลว่าแทบจะไม่ เป็นความหมายในเชิงปฏิอะไรลูก ปฏิเสธเด็กๆจำเราจะเก่งภาษาอังกฤษ สิ่งสำคัญคือศัพท์ การจำศัพท์ ลูกว่าการจำเป็นคำกับจำเป็นเซตอันไหนเดียวกัน เซต เพราะสมองจะจำได้ดี และการเรียนที่ดี หนูว่าอ่านในใจกับอ่านออกเสียงอันไหนเลิศกว่ากัน อ่านออกเสียงเพราะเสียงจะ resonance เข้าไปใน cerebrum ทำให้เราจำได้มากขึ้น ดังนั้นจำต้องจำเป็นเซต ขอคำว่าแทบจะไม่เจ็ดคำค่ะ อ่ะ ช่วยกันตอบลูกมีอะไรบ้าง มาเริ่ม hard อะไรนะอ่ะฝั่งนี้ตอบหน่อยค่ะ คนสวยว่าไง hard อะไรนะ hardly bare ละ bare ละ bare เลยลูกหนึ่ง barely สองแบกิว bare อะไรจ๊ะ berry ค่ะ มีอะไรลูกจดทุกอันนะลูกนะ จดไว้ จดไว้ เออเรียนเรียนที่ดีสุจิปุลินะคะ ต้องแบบว่ามีฟังไม่เข้าใจก็ถาม จดไปลูกเลคเชอร์ไป เอาไว้ใช้เผื่ออยู่หาลัยมหาลัยก็เอาไปดู hardly bare ละ barely มีอะไรลูกคนเก่ง เมียอะไร เมียหนึ่งเมียลี่สองเมียมีเมียพี่ต้องมา